สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ไฮโซปอทำบุญกรวดน้ำ เป็นประเด็นที่ถูกวิจารณ์สนั่นโซเชียลเลยล่ะครับ หลังก่อนหน้านี้คุณแม่ของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ออกมาเปิดใจผ่านรายการโหนกระแสว่า ได้ให้อภัยเพื่อนที่อยู่บนเรืออย่างปอและโรเบิร์ต 100% แล้ว โดยให้เหตุผลว่าตั้งแต่เกิดเรื่องปอแสดงให้เห็นว่ารู้สึกผิดกับเรื่องที่เกิดขึ้น และมีการโทรมาบอกอยากเจอคุณแม่ อยากขอโทษที่ทำให้แตงโมเสียชีวิต เขาโทรมาร้องไห้กับคุณแม่ทุกวัน เขาสม่ำเสมอติดต่อคุณแม่ แม่ร้องไห้กับปอทุกวัน เขาเป็นคนสุภาพ เป็นผู้ชายที่สุภาพที่สุดที่คุณแม่เคยเจอ และเขาก็ได้ทำบุญอะไรให้น้องโมด้วย และปอจะช่วยเหลือคุณแม่ทุกอย่าง ทั้งเรื่องเงินปลงศพ ซึ่งจากตรงนี้ก็ทำให้หลายคนมองว่าทำไมคุณแม่ดูรักและเอ็นดูลูกชายคนใหม่จังเลย ล่าสุดในโลกออนไลน์ก็ได้มีการแชร์ภาพของไฮโซปอ ตอนที่กำลังทำบุญกรวดน้ำ เพราะในจอโทรศัพท์นั้นกำลังขึ้นว่าโทรคุยกับคุณแม่ของแตงโมอยู่ งานนี้ชาวเน็ตจึงได้ออกมาแซวเลยว่า กรวดน้ำยุค 2022 ลูกชายสุดที่รักของแม่ กรวดน้ำไปด้วย โทรหาแม่ไปด้วย เลิศนะ ได้บุญแบบ AirDrop ร้องไห้ #แตงโมต้องไม่ตายฟรี ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เลยว่า แตงโมเป็นคนคริสต์ไหม กรวดน้ำให้ใคร กรวดให้แม่หรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ข่าวว่าถือนิกายโรมันคาทอลิก ลูกชายคนโปรดกรวดน้ำให้แม่ ขำไม่ไหว แม่เรียกได้ว่าช็อตนี้ก็ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้เลยครับ ว่าโทรมาหาคุณแม่ตลอด แม้แต่ตอนที่ทำบุญกรวดน้ำแบบนี้ ไม่แปลกใจเลยที่คุณแม่จะรักลูกชายคนนี้ เอาเป็นว่าในส่วนที่จะรับผิดชอบดูแลคุณแม่ของแตงโม แทนแตงโมที่จากไปแล้วนั้นก็นับเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ในเรื่องของคดีความก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง และสุดท้ายแล้วจะมีใครที่ผิด และต้องได้รับโทษเพราะเรื่องนี้บ้างในตอนนี้ ความจริงก็เริ่มเปิดเผยเรื่อยๆแล้ว ยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากกบข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ